3 เรื่องที่ควรรู้เวลาลดพุง หรือที่ต้องรู้เวลาลดพุงนะครับ เรื่องที่หนึ่งเลยคือการกิน เราต้องกินเวลาไหน เราต้องกินยังไง กินอาหารอะไรบ้าง แล้วเรื่องที่ 2 คือการนอนนะครับ เราต้องนอนเวลาไหน นอนวันละกี่ชั่วโมงนะครับ แล้วเรื่องที่ 3 คือเรื่องของการขี้ เราขี้แบบไหน ถึงจะถือว่าเป็นคนสุขภาพดี ขี้แบบไหน ขี้เวลาไหน แล้วควรที่จะขี้วันละกี่ครั้ง คุณควรที่จะรู้นะครับ 3 อย่างนี้แล้วปฏิบัติอย่างจริงจัง แล้วคุณสังเกตเลยนะครับว่าน้ำหนักพุงของคุณลดได้เกิดจากนะครับ เกิดจาก 3 สิ่งนี้ แล้วที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เราควรรู้เวลาลดพุงจริงๆนะครับ เน้นๆเลยคือ 3 ข้อนี้นะครับ กินนะครับ นอน ขี้ เราควรนะครับ รู้ให้ได้ 3 ข้อนี้ ถ้าเห็นว่าถูกใจ เห็นว่าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแท็บให้กับเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ